ชะตากรรมความรักของมวลมนุษย์ ล้วนเป็นไปดั่งสอนแห่งพระกามเทพทั้งสิ้น โอกาสเพียงหนึ่งครั้งในรอบปี ขอพรพรหมลิขิตสำเร็จสมดังหวังในความรัก พิธีบูชาองค์พระกามเทพ เทวาแห่งความรัก ผู้ทรงส่งมอบความรัก ดั่งศรปักดวงจิตให้แก่มวลมนุษย์และสรรพสิ่ง ด้านการขอพรพระองค์ท่านนั้น ผู้บูชาขอพระเมตตาประทานความรักให้สมดั่งปรารถนา ขอแก้ไขความรักที่ผิดพลาด และส่งเสริมความรักที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น หรือขอพรให้บังเกิดความรักครั้งใหม่ที่สวยงาม อีกทั้งให้เห็นประจักษ์ในการมีตัวตนในความรัก พิธีกรรมตามความเชื่อของวัดพระศิวะเจ้า เพื่อขอลิขิตความรักจากองค์พระกามเทพ คือพิธีผูกบ่วงแห่งรัก คือการผูกด้ายมงคลที่ข้อมือ เสมือนผูกรักให้เป็นมงคลตามแนวทางแห่งพระองค์ท่าน และตามเรื่องที่ปรารถนาจากห่วงแห่งรักทั้งสาม อันได้แก่ หนึ่ง ห่วงอรสรร คือคู่แท้ คู่แห่งการดูแลซึ่งกันและกัน สอง ห่วงโรจนะ คือคู่ทรัพย์ คู่แห่งทรัพย์ การเงิน และโชคลาภ สาม ห่วงโมหัน คือคู่หลง คู่แห่งความหลงไหล ยึดติด และเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ซึ่งผู้ได้รับการสถิตบ่วงแห่งรักในงานบวงสรวงบูชา องค์พระกามเทพ สามารถนำบ่วงมาร่วมพิธีแก้บ่วงแห่งรักได้ ในวันงานพิธี พระแม่รตี ชายาแห่งพระองค์ท่าน ทั้งนี้พิธีกรรมขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของผู้ประกอบพิธี อันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการประกอบพิธี